ครับ อันที่สี่โดนของใหญ่ครับ นี่ครับโดนปลาดุกครับตายแล้วครับ โอ้ปลาดุกใหญ่เลยครับ โอ้ไม่ได้เลยครับ โอ้นี่ครับปลาดุก ตายเลยครับ หมานนะครับหมานแล้ว
สวัสดีครับวันนี้มาดักกุ้งครับ กุ้งฝอย นี่ เหยื่อของเราครับ มืดแล้วรีบๆ มืดแล้ว มีไข่ ไก่ดิบ ไข่ไก่ดิบหัวอาหารปลาดุกแล้วก็รำครับขนมปัง นี่ครับ ปั้นเป็นก้อนๆ ใส่ไปเลยครับ ปั้นเป็นก้อนๆใส่เลย สวัสดีตอนเช้าครับ นี่มาถึงที่ดักปลาแล้ว ดักกุ้งเราแล้ว เช้าแล้วครับมาสาย เมื่อคืนมีคนตกปลาอยู่ด้วยไม่รู้วันนี้จะโดนขโมยอีกหรือเปล่าครับ ที่ดักกุ้งเราจะโดนขโมยหรือเปล่าครับ
มาลุ้นกันตอนเช้าเลยนะครับ รอดูตอนเช้าครับลุ้น
เดี๋ยว มาดูกันเลยครับ ว่าจะมีปลา มีกุ้งมีปลาเข้าหรือเปล่า ดักไป5หลังครับไล่ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวหาไม้เขี่ยวก่อนนะ ไม่อยากลงครับ ฝั่งนี้อยู่เปล่า โอ้ฝั่งนี้เหมือนกับไม่เห็นนะครับ โดนหรือเปล่าครับ นี่ครับ คืนมาก็มืดแล้วโยนใส่โยนใส่ครับ โอ้ย โอ้ ได้ครับ เพื่อน นี่ครับ โอ้โหเข้าเยอะอยู่ครับ กุ้งเราเยอะอยู่ครับ โอ้ นี่ครับ อันแรกเราครับอันแรกเรา โอ้ สูตรนี้ได้ผลครับพี่น้อง โอ้โห เป็นครึ่งโลครับ พี่น้องโอ้โห 4-5 ขีดแล้วครับนี่ โอ้โห วันนี้คิดว่าถ้าได้น้อยก็ จะนั่งตกปลาเล็กเล่นๆดูก่อนครับ โอ้แต่ ได้ เยอะพอสมควรนะครับ เยอะมากเลย ที่สอง อันที่สามโอ้โหนั่นครับอันที่สาม เดี๋ยวดูอันที่สาม ผมลงไปเอาก่อนครับ นี่ครับ สามเรา โอ้ โห โดนลากโดนลากครับใส่นี่ไว้โดนลากไปเลย ปลาก็ ปลาไม่โดนครับ โดนปลาหมอครับ โอ้กุ้งนึกว่าโดนปลาใหญ่ลากครับ ได้เยอะอยู่ครับนี้ แต่ไม่เท่าอันที่สองอันที่สองเยอะกว่าครับ โอ้นี่เลยครับ ที่สามแล้ว ที่สี่ โอ้ สุดยอดครับอันที่สี่โดนของใหญ่ครับ นี่ครับโดนปลาดุกครับตายแล้วครับ โอ้ปลาดุกใหญ่เลยครับ
กุ้งไม่ได้เลยครับ โอ้นี่ครับปลาดุก ตายเลยครับ หมานหมานนะครับหมานแล้ว อีกหนึ่งหลังครับ นี่ครับ โอ้โดนปลาหมอกับปลาดุกครับ เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับวันนี้ จุดแรกนึกว่าจะโดนขโมยครับมีคนมาตกอยู่ทั้งคืน ด้วยครับ อันที่ห้า อันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายจะได้ดีหรือเปล่าครับดูครับ นี่ อันนี้จะเอาออกยากนิดหนึ่งครับเป็นรุ่นเก่า นี่ ไงครับปลาดุก สวยไหมครับ ปลาดุกใสสวยๆเลยครับ เห็นแล้ว ได้กับข้าวแล้ววันนี้ สวยๆครับ ปลาหมอตัวหนึ่ง นี่ครับปลาหมอ กุ้งล้วนๆ โอ้สูตรนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ อันนี้ได้เยอะสุดครับ นี่ ได้เยอะสุดกว่าเพื่อนเลยได้เยอะกว่าเพื่อนเลยครับตัวนี้ เขาเต็มเต็ม เดี๋ยวนี่ มาดูใหม่ครับนี่ ใหญ่ครับ ปลาดุกนี่ใหญ่เลย แล้วก็นี่ครับกุ้งเราโอ้โห นี่ เนื้อเยอะอยู่ครับ น่าจะเกือบ ได้อยู่ 4-5 ขีด ครับ ตกปลามาแล้ว เขามาตกปลาแล้ว เมื่อคืนเป็นกระบะคอกครับ นี่ครับหมาย เป็นบ่อร้างเก่าเขาครับ